ม
โดน
อยู่กับพี่เป็ดนะ นอนกอดพี่เป็ดไว้นะครับ
รังแกหรืออะไรต่างๆ คือคือสิ่งที่เราเรารับแล้ว
นะ
บอกเลยว่าขนลุกและแทบจะร้องไห้ตาม
โอ้นอนกอดพี่เป็ดไงกับพี่เป็ด
จริงๆ อันนี้คือสิ่งที่ไรอันมีมากๆ นี่คือจุดเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าวิญญาณของเพลง
อืมกอดพี่เป็ดไม่ได้ให้กินพี่เป็ด
เวลาที่ร้องมาแล้วมีวิญญาณเมื่อไหร่
กอด
นั่นคือสุดๆแล้วสำหรับการถ่ายทอด
ก็บอกให้กอดไม่ได้ให้กิน
ไรอันคือเพลงนี้ ที่มีวิญญาณสุดยอดมาก
อร่อยไหม กินได้ไหมครับ
เขา
พี่เป็ดกินได้ไหมครับ
สวรรค์ให้เขามาเยอะมากจริงๆนะคะทั้งเสียงแล้วก็พรสวรรค์ด้วย เสียงก็เพราะมาก แล้วก็พรสวรรค์ก็โหเยอะมาก
ฮะ ฮะ กอดนอนกอดพี่เป็ดไง
ที่สำคัญคือ
นอนกอดพี่เป็ด
ไรอันน่ะใช้ทั้งเสียงและพรสวรรค์
นอนกอดพี่เป็ดไปเอ้ยไม่อะพี่เป็ดแกล้งเหรอ
อย่างพอดีพอดี มันเลยไม่เกินธรรมชาติ
พี่เป็ดแกล้งเหรอ
แล้วก็ไม่ฝืนธรรมชาติ มันมันก็เลยเข้าความความรู้สึกของคนได้ง่าย
โหดมากกระชากหัวพี่เป็ด
อย่างพี่เก่งเขาบอกว่าเขาฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรก
โหดมากเลยลูก
แต่ทำไมพี่เก่งรู้เรื่องราวเยอะแยะมากมายไป
อย่างโหด
จะไปเป็นนักร้องไปแบบกอง
กระชากหัวออกไปเลย
น้องถูกข่มขืน